ตราตั้งฐานานุกรม โดยพระบรมราชโองการให้พระธรรมวชิราลังการศาสนกิจวิธานโกศลวิมลปัญญาธรรมสาธกตรีปิฎกวราลงกรณ์มหาคณิสรบวรสังฆรามคามวาสีพระราชาคณะชั้นธรรมสถิตณวัดบางพระวรวิหารพระอารามหลวงจังหวัดชลบุรีมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้หกรูปนั้นจึงแต่งตั้งให้พระครูปลัดสัมพันธ์พิพัฒน์ฉายากิตติธโรอายุห้าสิบสามพรรษาสามสิบสามวิทยาฐานะนักธรรมเอกวัดเขาช่องลมตำบลเขาคันทรงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีดำรงตำแหน่งพระครูฐานานุกรมที่พระครูปลัดวัณณวัฒน์ขอให้พระครูปลัดวัณณวัฒน์จงเว้นการที่ควรเว้นประพฤติการที่ควรประพฤติปฏิบัติตนให้สมกับฐานานุศักดิ์ที่ได้รับแต่งตั้งนี้และจงเจริญอายุวรรณะสุขะพระปฏิภาณคุณสารสิริสวัสดิ์พิพัฒน์สถาพรในบวรพระพุทธศาสนาเทินแต่งตั้งณวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระธรรมมชิราลังการเจ้าอาวาสวัดบางพระวรวิหารเจ้าคณะจังหวัดชลบุรี
ขอกราบถวายความเคารพ พระเดชพระคุณพระธรรมวชิราลังการ เจ้าวาดวัดบางพระวรวิหาร เจ้าคณะจังหวัดชลบุรี องค์ประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูงยิ่ง ตลอดถึงท่านพระเถรานุเถระทุกรูป ในวาระอันเป็นมงคลที่กระผมอาตมา ได้รับเมตตาธรรมจากพระเดชพระคุณ พระธรรมวชิราลังการ เจ้าอาวาสวัดบางพระวรวิหาร เจ้าคณะจังหวัดชลบุรี เมตตาแต่งตั้งฐานานุกรม ในพระเดชพระคุณที่ พระครูปลัดวัณณวัฒน์ พระครูปลัดพระราชาคณะชั้นธรรม เกล้า ขอน้อมกราบรับเมตตาธรรม ที่พระเดชพระคุณแผ่มาถึงนั้น ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง นับเป็นสิริมงคลแก่เกล้ากระผม แก่วัดเขาช่องลม และแก่ญาติโยมผู้ถวายการอุปถัมภ์บำรุง การที่พระเดชพระคุณ เมตตาแต่งตั้งเกล้ากระผมให้เป็นฐานานุกรมที่ พระครูปลัดวัณณวัฒน์ ในวาระนี้นั้น ย่อมเป็นเครื่องกระตุ้น ให้เกล้ากระผมและญาติโยมวัดเขาช่องลม ให้ช่วยกันสนองงานคณะสงฆ์ จังหวัดชลบุรีอย่างเต็มที่ และเต็มความสามารถ เพื่อถวายเป็นมหาเถระบูชา แด่พระเดชพระคุณและคณะสงฆ์ ในวาระนี้เกล้าขอน้อมกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณที่ได้เมตตาธรรมอันสูงยิ่งนี้นั้นไว้เป็นที่สุด และขอกราบขอบพระคุณท่านพระเถรานุเถระทุกรูปที่เมตตาให้การสนับสนุน ให้คำแนะนำ ให้คำชี้แนะต่างๆและเมตตาเดินทางมาร่วมพิธีในครั้งนี้ ขออนุโมทนา นายศิรวิทย์อำไพวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวิน ผู้อำนวยการสถานศึกษา หัวหน้าส่วนราชการเจ้าภาพภัตตาหารเจ้าของโรงทานทุกๆท่าน ตลอดถึงญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกภาคส่วน ที่ได้ร่วมกันบำเพ็ญให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยในวันนี้ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง และขอเจริญพร และขออนุโมทนาบุญมาณโอกาสนี้